สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับแผงจรนี้ก็หนึ่งชุดนะครับนะหนึ่งชุดหนึ่งถาดวันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่พี่นะนะบอกเลยว่าไฟกระพริบแน่นอนนะครับมันนะพี่นะเดี๋ยวบอกเลยวันนี้เดี๋ยวรวมให้นะนะเออจะมีสององค์สามร้อยบ้างนะพี่นะนะองค์เดียวสามร้อยบ้างประปนกันไปครับพี่นะบอกเลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงแน่นอนนะครับเดี๋ยวสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วก็โทรเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผู้พี่ท่านนะครับนะวันนี้รายการแรกเอาอะไรดีพี่นะนะเออรายการแรกเอาอะไรดีนะครับแล้วต้องรวมไหมเออต้องรวมไหมพี่ดูนี่พระโอ้โหพระองค์นี้สวยมากนะพี่ดูเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อนะพี่ดูเนื้อพระองค์นี้นะครับนะเห็นไหมสุดยอดนะนะจี๊จ้าเลยนะครับว่าจะเป็นมวลสารความเก่าความแห้งนะนะบอกเลยว่าลงตัวนะลงตัวแน่นอนพี่นะองค์นี้เอาคู่กับอะไรดีนะเอาคู่กับอะไรดีพี่นะนะให้เป็นคู่เลยนะครับแล้วสนุกดีเออให้เป็นคู่ดีกว่านะครับนี่เหรียญพ่อกัน นี่ครับนี่เหรียญพ่อกันวัดพระญาติพี่ดูเนื้อดูพื้นผิวเหรียญนะครับนะเหรียญเดียวสามร้อยเกินคุ้มแล้วพี่อันนี้ให้คู่นะครับนะแพ็กเกจคู่ให้เลยนะครับแพ็กเกจคู่เลยพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อกันวัดพระญาติ เดิมๆดูง่ายๆนะครับเดิมๆดูง่ายๆพี่วัดพระญาตินะครับนะอยุธยา วัดพระญาติอยุธยาแนวนะนี้เจาะปิ้นๆนะครับเจาะปิ้นอ่าคู่นี้นะครับสำหรับคู่นี้นะสามร้อยบาทนะครับนะเออสามร้อยบาทนะครับคู่นี้จัดได้จัดนะครับเออจัดได้จัดนะพี่นะคู่นี้ไปสามร้อยแบ่งปันนะครับนะแบ่งปันกันพี่สามร้อยบาทนะครับรูปหล่อสำหรับรูปหล่อรูปหล่อองค์นี้เป็นของหลวงพ่อเดิมครับพี่หูดูคราบดิ ดูคราบดูร่องรอยการใช้นะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหญ่พวงหรือเปล่านะครับแต่ไม่รู้ละพี่เอ้ยนะมันจะเป็นรุ่นไหนแต่บอกเลยว่าเก่ามากนะครับไม่ได้เก่าธรรมดาพี่เก่าแบบผิวหิ้งๆเลยนะนะครับคราบเหือคราบใครยังจับติดอยู่เลยพี่นะครับคราบเหือคราบใครยังจับติดอยู่เลยไหม เก่าแบบผิวหิ้งนะครับไม่ได้เก่าธรรมดาเก่าหิ้งๆสามร้อย สามร้อยบาทนะครับนะแบ่งปันเออแล้วก็สมเด็จแนวนะสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับดูเนื้อเนี่ยโอ้โหดูการตัดเห็นไหมนะครับด้านบนกว้างด้านล่างแคบตัดเฉียงเฉียงนะครับนะดูแล้วมีมิตินะพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อความแกร่งความเก่าเออเนื้อความแกร่งความเก่าพี่ดูเนื้อเนี่ย ไม่ใช่พระธรรมดานะครับนะที่นำมาให้เออไม่ใช่พระธรรมดาแน่นอนพี่เนื้อสวยสวยเก่าแก่งค่าแป้งเดิมๆนะครับเออสวยเก่าแก่งค่าแป้งเดิมๆนะครับร่องรอยการสับการตัดต่อนะครับนะบอกเลยว่าเป็นธรรมชาติเนื้อด้านหลังครับพี่เห็นไหมรอยความเก่ารอยความแก่งมวลสารนะพี่นะยุบย่นนะพี่นะหลุดล่อนออกไปบ้างก็มีนะครับเนื้อแก่งเนื้อแห้งองค์นี้เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทครับพี่พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมฐานแซมหมายเลขหนึ่งนะครับนะหมายเลขหนึ่งอันนี้ผมจะเขียนหมายเลขไว้ให้นะสำหรับพระสมเด็จหมายเลขหนึ่งเอาไปสามร้อยบาทนะครับนะหมายเลขหนึ่งสามร้อยนะไปต่อครับพี่นะอันนี้เป็นหูลั่นมากเนี่ย นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะอันนี้ออกปีไหนหนึ่งห้าหรือเปล่านะครับหนึ่งห้าหรือเปล่าพี่เนื้ออัปปากาดูง่ายสบายตานะครับหนึ่งห้าหรือเปล่าอันนี้ต้องไปลองศึกษาหาความรู้อีกทีนะพี่นะแนวด้านหลังเป็นตัวทอธงโอ้โหพี่เป็นไงนะครับนะเดิมๆเลยทอธงไม่รู้ที่ไหนเลยนะครับนะอันนี้บอกเลยว่าหาที่ไม่เจอจริงๆนะครับอ่าไปคู่เลยดีกว่าผมให้คู่เลยพ่อเงินนี่ต้องคู่กับคู่กับหลวงพ่อเลยอ่ะเออคู่กับหลวงพ่อเลยพ่อพรมเลยไหมนะครับนะพ่อเงินกับพ่อพรมเลยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเอ่อเขากว้างหลังเต็มนะครับเนื้อสวยมาก นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเข่ากว้างหลังเต็มเนื้อสวยมาก เนื้อสวยคราบเขม่าคราบความเก่าครับพี่เห็นไหม นี่พี่นะวัดช่องแค นะวัดช่องแคครับพี่แนวนะเนื้อสวยคราบเขม่าคราบความเก่ายังคงเดิมแนวสำหรับคู่นี้นะแนวคู่นี้ไปสามร้อยนะอ่าคู่นี้พี่พ่อเงินพ่อพรมโอ้โหราคาแนวราคาสามร้อยบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแนวเออบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบใส่ซองไว้ให้แนวเดี๋ยวใส่ซองไว้ให้อันนี้แบ่งปันกันไปพี่นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้สวยนะเนื้อแกร่งมากนะครับนะเป็นพระปางไสยาสน์ปางนอนนะครับโรงกุเขียนไว้ว่าป่าพ่อนะครับโหสภาพพระเดิมมากนะครับไม่เดิมธรรมดาด้วยพี่เอ้ยนะครับเดิมจริงๆเดิมสุดๆดูเนื้อ นะครับอันนี้พระลงกูครับพี่นะพระลงกูอย่างชัดเจนนะไม่ได้เสริมเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับพระมีเอกลักษณ์และมีความชัดเจนนะครับนะพระมีเอกลักษณ์และมีความชัดเจนอ่ะแบ่งเลยเอาสามร้อยป่าพ่อเป็นพระปางไสยาสน์ปางนอนใครไวใครได้นะแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกกันไปนะครับแล้วก็เหรียญบ้างแล้วนะมาถึงเหรียญบ้างดีกว่าสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะครับเออเป็นเหรียญจิโกนะครับเหรียญจิโกเล็กนะครับนะองค์เล็กไม่ใหญ่มากนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับโอ้โหพี่ดูแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อนิกเกิลนะพี่นะนะชูนิกเกิลแบบแห้งๆอ่ะโอ้แห้งแก๊กเลยนะครับไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับเหรียญเดียวก็น่าจะข้ามแต่ให้สองเหรียญนะครับนะให้เหรียญหลวงปู่แหวนไปด้วยนะครับให้เหรียญหลวงปู่แหวนไปด้วยพี่นะครับเหรียญนี้เป็นรุ่นอะไรพี่โอ้โหคราบเหือยังติดอยู่เลยนะครับคราบเหือคราบใครยังติดอยู่เลยพี่นะครับเหรียญหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับเหรียญนี้นะนี่ดูด้านหลังนะเป็นพญาครุฑครับพี่นะครับด้านหลังเป็นพญาครุฑนะพี่นะนะครับนะเอ่อรุ่นไหนนะเอ่อเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลคู่นี้ไปสามร้อยอ่ะลองดูสิพี่จะได้ไหมอ่ะคู่นี้นะพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงปู่แหวนสามร้อยโอ้โห ราคาหวาดเสียวอีกแล้วนะครับนะราคาหวาดเสียวแล้วจัดได้จัดไปแล้วกันพี่นะคู่นี้ไปสามร้อยนะครับให้คู่บอกแล้วให้คู่เลยนะครับแล้วก็องค์นี้แนวชินราชใบเสมาไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อดูเขาได้อะไรดูข้ามเนื้อชินนะครับความเก่าอันนี้เก่าแบบฝังลึกนะครับเก่าเดิมๆเก่าแบบไม่ต้องเสริมเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ <coughs> ชินราชใบเสมานะชินราชใบเสมานี่พี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นะเนื้อเป็นเขาเรียกอะไรเอ่อเป็นความเก่าความก่อนหลุดร่อนออกไปนะครับนะเนื้อชินระเบิดระเบ้อออกไปบ้างนะครับนะเนี่ยแห้งเก่ารั่นนะครับแห้งเก่าร้าวรั่นฐานสูงสามร้อยนะครับฐานสูงเอาสามร้อยอ่าฐานสูงแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนนะครับนะหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อหวดนะครับนะโอ้โหแล้วดูเลยไหมร่องรอยการหล่อพี่พระเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพชรพระเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่เห็นไหมดูดูการตอกเนี่ย นี่นี่ดูโอ้โหก้นเป็นหลุมเลยเนี่ยแล้วก้นเป็นแอ่งก้นเป็นหลุมเลยไหม นี่คือความชัดเจนนะครับนี่คือความชัดเจนกันพี่ความชัดเจนและความเป็นธรรมชาตินะครับความชัดเจนและความเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้นะนะครับองค์นี้คู่กับเอ่อคู่กับอะไรดีอ่ะเออคู่กับอะไรดีนะครับเดี๋ยวให้นี่เลยหลวงพ่อคูณนะครับนะเนื้อเหลืองเหมือนกันนะองค์นี้เป็นของหลวงพ่อคูณปาริสุโธ นะครับดูดิเปียกทองเดิมๆเลยพี่นะครับหลวงพ่อคูณแต่สวยมากนะนะครับปั๊มได้สวยปั๊มได้ตึงจริงนะครับนะองค์นี้เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อคูณนะครับพ่อคูณบ้านไร่อ่าพ่อคูณบ้านไร่ครับพี่นะครับโอ้โห เอาพี่เอ้ยไปคู่กันเลยฮะแบ่งให้แนวนะแบ่งให้เลยคู่นี้นะนะครับคู่นี้สามร้อยบาทนะครับโอ้ให้คู่อย่างเดียวนะครับนะบอกแล้วนะครับแบ่งปันนะเออราคาแบ่งปันต้องแบ่งจริงพี่เอ้ยไม่มีไม่มีคึกกักไม่มียึกยักนะครับนะให้แล้วให้เลยนะครับใครไวใครได้สมเด็จหมายเลขสองนะครับเนื้อสวยครับพี่พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับหมายเลขสองนี่ดูเนี่ยดูคราบเนี่ย ดูคราบแป้งดูก้อนมวลสารดูคราบแป้งดูพิมพ์นะครับดูคราบแป้งดูก้อนมวลสารดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย เห็นไหม แป้งเดิมนะไม่ใช่เพิ่มหูพี่เอ้ยนะครับเดิมสักขนาดนี้นะครับเดิมสักขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเดิมสักขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนี่รอยปีรอยแยะเนี่ย นะครับนี่ดูรอยปีรอยแยะเนี่ย เป็นไง นะครับเป็นไงนี่ดูรอยปีรอยแยะนะครับร่องรอยมวลสารด้านหลังนะครับนะรอยปีรอยแยะร่องรอยมวลสารนะนี่คือการเซตตัวนะเห็นไหมร่องรอยการเซตตัว นะครับร่องรอยการเซตตัวครับพี่นะครับคุณเนื้อสวยนะไม่ใช่ธรรมดานะเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากสำหรับองค์นี้นะพี่นะสมเด็จพระประธานนะครับพิมพ์พระประธานเป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่พระประธานเอางี้แล้วกันพี่นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันองค์นี้นะ สามร้อยนะครับหมายเลขสองนะหมายเลขสองเอาไปสามร้อยนะครับผมไม่ได้ดึงแล้วนะครับนะแบ่งให้นะแบ่งกันไปพี่นะหมายเลขสองสามร้อย นี่ผมให้เลยนะนี่หมายเลขสองเนี่ยไปสามร้อยนะครับแบ่งปันนะครับผมบอกแล้วว่าแบ่งปันไปต่อ สำหรับองค์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นคูสลอดนะครับเป็นคูสลอดนี่ดูเนื้อนะครับนะเอาหูลงกู่ชัดเจนนะครับนะคูสลอดลงกู่ชัดเจนครับพี่นะครับไม่ไม่ธรรมดานะพี่นะครับดูเนื้อพระดิอันนี้เนี่ยหูนี่รอยกระเทาะเป็นชั้นเลยเนี่ย เห็นไหมเนื้อเก่าเนื้อแกงนะครับนะร่องรอยกระเทาะนี่เป็นชั้นเลยนะนะเป็นพระที่ไม่ธรรมดานะพี่แม้ร่องรอยกระเทาะเป็นชั้นชั้นชั้นเลยนะครับนะเอาคู่กับอันนี้เลยพี่นะเหรียญหล่อสำหรับเหรียญหล่อนี้นะพี่นะนะครับเป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวแนวนะเป็นครีมขี่เม่น นะพิมพ์เดียวกันพี่นะแต่คนละวัดนี้ว่าคูสลอดอันนี้ออกเป็นหลวงพ่อโบยนะครับนะแต่เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับเอาจับคู่ให้เลยดีกว่านะครับจับคู่ให้เลยดีกว่าพี่นะครับหล่อโบราณชัดเจนและเป็นธรรมชาติอยู่แล้วสามร้อยครับพี่คู่นี้ นะครับคู่นี้พี่นะนะครับเอาสามร้อยนะครับแบ่งปันกันไปเออแบ่งปันกันไปพี่คู่นี้ไปสามร้อยนะครับคู่เลยให้คู่ให้คู่นะครับไปสามร้อยขออนุญาตนำพระลงมาด้านล่างนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อชิน นะครับสำหรับองค์นี้นะไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับองค์นี้เป็นพระ ก็เรียกว่าอะไรนะเอ่อพระร่วงหลังริมนะครับหลังริมพี่ดูเนื้อชินดิเก่าจนขึ้นไขนะครับเออเก่าจนขึ้นไขอะนะครับพี่ดูเนื้อชินเนี่ยนะครับเนื้อชินไม่ธรรมดาพี่นะครับเก่าจนขึ้นไขเลยไหมนะครับหลังริมหลังริมสุโขทัยนะครับนะให้คู่เลยดีกว่าเออให้คู่เลยดีกว่านี่เลยพี่นะครับนะเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะครับดูเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นชินราชพิษณุโลก เหรียญเก่าแน่นอนพี่แนวแนวเหรียญเก่าแน่นอนพี่ดูไข่ดินะครับไข่ขึ้นฟ้าๆไข่ขึ้นขาวๆนะครับด้านหลังเป็นยันอกเรานะครับอกเราพิษณุโลก นะครับอกเราพิษณุโลกคู่นี้นะพี่นะนะครับคู่กับพระร่วงหลังริมนะครับคู่นี้เอาไปสามร้อยนี่คู่นี้นะเห็นไหมสามร้อยจัดไปพี่นะครับนะคู่นี้สามร้อยต้องจัดนะครับไม่จัดไม่ได้อ่าไม่จัดเดี๋ยวไม่ได้นะพี่นะนะครับคู่นี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับไปต่อเลยดีกว่านะครับนี่สมเด็จ สวยกว่านี้มีไหมดูนี่ในดูพิมพ์เนี่ยนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับน้ำมันตังอิ้วลอยๆไหมเหลืองหน่อยๆนะครับเหลืองหน่อยๆเป็นตัวประสานนะครับนะมวลสารคมชัดลึกนะครับมวลสารใช่ไหมนะครับที่คือโอ้โหพิมพ์ก็คมมวลสารก็สวยนะครับระยิบระยับอยู่ในเนื้อพระนะครับนะเป็นพระพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานมวลสารเป็นก้อนนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานมวลสารเป็นก้อนด้านหลังบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่านะร่องรอยมวลสารหลุดล่อนออกไปนะครับเป็นหลุมรูเออเป็นหลุมเป็นรูได้ไหม โอ้ยไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้หมายเลขสามนะครับใครไวใครได้นะดูเนื้อเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมแบ่งให้เลยนะหมายเลขสามไปสามร้อยนะครับหมายเลขสามอ้าวแบ่งปันกันไปพี่นะครับองค์นี้พี่นะนะหมายเลขสาม หมายเลขสามเอาไปสามร้อยนะครับนะไปต่อนะครับเออไปต่อเลยพี่อันนี้เป็นหนุมานนะครับหนุมานหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณกับพี่ดำเดิมๆดำแห้งๆเลยพี่เอ้ยนะครับดำเดิมๆดำแห้งๆหนุมานหล่อโบราณคาบเบ้าดูเนี่ยในดูคาบเบ้าด้านหลังเนี่ยนะพี่ดูคาบเบ้าด้านหลังแนวนะธรรมชาติชัดเจนอยู่แล้วเดี๋ยวองค์นี้ผมให้คู่เลยหนุมานหล่อโบราณหลวงปู่ทิมหรือเปล่าหลวงปู่ทิมวัดพระหัตถ์ไร่นะครับอันนี้ไม่รู้นะพี่นะนะครับนะเดี๋ยวจัดให้แบบว่าคู่กับองค์ที่รู้ไปเลยนะครับคู่กับองค์ที่รู้ก็ต้องเป็นเออเอานี่เลยดีกว่าคู่กับเหรียญนี่เลยนะครับนะให้คู่กับเหรียญเลยเนี่ยอ่าสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเลยนะ เอ๊คุณคุณหน่อยพี่นะครับนะเหรียญหลวงพ่อนะสีทองเนี่ยนะครับนะโอ้ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อนี่แนวนะหลวงพ่ออะไรลืมชื่อซะอีกแล้วนะลืมชื่อซะอีกแล้วพี่ โอ้ได้ไหมสุดยอดไหมล่ะแนวนะคู่นี้ให้คู่อะไรเหรียญทองเนี่ยเหรียญสีทองกับเอ่อหนุมานนะครับนะเหรียญสีทองกับหนุมานเอาไปสามร้อยนะครับแบ่งปันนะพี่นะนะครับสามร้อยบาทแบ่งปันกันไปพี่นะครับเหรียญสีทองกับหนุมานอันนี้น่าจะสองสี่กว่านะนะครับเหรียญสองสี่กว่าแน่นอนพี่ขอบกระบอกด้วยนะครับนี่ขอบกระบอกด้วยเนี่ยนะครับเหรียญเดียวก็คุ้มแล้วพี่นะครับนี่เหรียญเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ยขอบกระบอกด้วยเนี่ยเห็นไหมนะครับแบ่งปันให้นะครับผมแบ่งปันให้เอาไปคู่นี้ไปสามร้อยนะครับนะคู่นี้ไปสามร้อยนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับนางพญาดีกว่าโอ้โหแล้วดูเนื้อนี่นะครับพี่ดูนางพญาดูเนื้อนะครับนะเนื้อของพิษณุโลกเลยนะครับเนื้อสวยเก่าแก่งแห้งนะครับนะองค์นี้โอ้เป็นไงพี่นะครับนะบอกเลยว่าเนื้อจี๊ดมากนะครับได้ราคาเบาๆแบบกระชากใจแบบนี้พี่นะครับนะใครโจใจไหวเออใครโจใจไหวสามร้อยนะครับนางพญาเอาไปสามร้อยสมเด็จครับพี่นะครับนั้นบางขุนพรหมนี่จ๋าๆเลยเออบางขุนพรหมครับพี่นะครับจะพลาดหรือเออจะพลาดหรือพี่ดูดูคราบฟองเต้าหู้นะครับคราบน้ำมันตังอิ๋วร่องรอยคราบกุต่างๆร่องรอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระนะครับรอยปีรอยแย้รอยลั่น เนี่ยครบนะครับบอกเลยว่าครบนะครับไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อด้านหลังนี่ดูคราบกรุเนี่ย นะครับดูเนื้อด้านหลังและดูคราบกุนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับหมายเลขสี่สามร้อยบาทนะครับนะหมายเลขสี่เอาไปสามร้อยผมแบ่งให้เออผมแบ่งให้พี่หมายเลขสี่นะครับเอาไปสามร้อยขออนุญาตเขียนนะครับใส่ซองก่อนนะครับแล้วเขียนหมายเลขให้นะครับหมายเลขสี่เอาสามร้อยนะครับหมายเลขสี่ไปสามร้อยไปต่อดีพี่นะครับรออะไรอยู่นะนะครับบ้านกลางนี่ดูเนื้อบ้านกลางนี่พี่ นะครับดูเนื้อบ้านกลาง สำหรับบ้านกลางองค์นี้เนื้อดินเก่าแห้งพิมพ์ลึกพิมพ์สวยหูคมกริบเลยเห็นไหม ในดูตรงช่วงหูหูคมมากนะครับสำหรับบ้านกลางองค์นี้อยู่ในกรอบเปิดหน้าแบบนี้เลยพี่นะครับคลาสสิกแบบวินเทจอ่าคลาสสิกแบบวินเทจครับพี่นะปวดด้านหลังรอยเห็นอย่างเด่นชัดนะพระมันมีเขาเรียกมันมีเอกลักษณ์พี่นะมีเอกลักษณ์และมีความเป็นธรรมชาติเอาสามร้อยนะครับเอาสามร้อยบ้านกลางนะครับบ้านกลางเอาสามร้อยแล้วก็องค์นี้โอ้โหพี่สังกระจายเก่ามากนะพี่ดูเลยเป็นเนื้อเมฆพัดซึ่งมีความเก่าและร่องรอยการเซตตัวเป็นธรรมชาตินะมีความเก่าและร่องรอยการเซตตัวแบบเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นสายกรุงเทพนะครับนะอาจจะเป็นสายกรุงเทพครับพี่นะครับโอ้โหเนื้อมันปริเลยโอ้เนื้อปริไม่มีหักไม่มีซ่อมนะนะบอกไว้ก่อนไม่มีหักไม่มีซ่อมครับพี่นะครับนะสังกระจายเมฆพัดนะครับนะคู่กับองค์นี้เลยนี่นะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์นะครับนะอยุธยานะที่สร้างตะกรุดอะพี่ตะกรุดยาวๆอ่ะเออตะกรุดมหาปราบยาวๆอ่ะนะครับนะนี่ครับพี่รูปหล่อนะครับนะเนื้อทองเหลืองกระจัดกระจายเลยพี่เอ้ยน้ำน้ำทองแบบสวยมากน้ำสวยมากเลยพี่พระองค์นี้ไม่ช้ำเลยนะนะพระองค์นี้ไม่ช้ำเลยพี่นะครับนะสภาพพระเดิมๆนะครับนะดูพระดินี่พระเดิมๆเลยให้คู่เลยดีกว่าคู่ไปสามร้อยนะครับเออคู่ไปสามร้อยดิพี่เนี่ยนะรออะไรอยู่นะครับเออแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันกันไปมาต่อเนื่องกันเลยนะครับต่อเนื่องกันไปเลยดีกว่านะครับอันนี้ครับพี่นะพระเนื้อดิน นะพระเนื้อดินหลวงพ่อลีครับพี่นะครับนะเนื้อดินใบโพโอ้โหเนื้อต้องเก่าเนื้อต้องแห้งอยู่แล้วนะครับเนื้อดินใบโพครับพี่นะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งอยู่แล้วนะครับเนื้อดินด้านหลังครับพี่หลังยันเขาเรียกหลังยันดวงปะเนี่ยเป็นแบบนี้พี่นะมีศาสตร์ตัวเลขนะครับนะก็จะมีเลขแปดเลขอะไรนะเลขสองเลขแต่เป็นเลขไทยนะนะครับเนี่ยดูเนี่ย อ่าเดิมแน่นะครับองค์นี้คู่กับนี่เลยนะครับนะคำข้าวนะครับอันนี้เป็นคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับพี่เดียมนะรอยย่นเห็นไหมรอยย่นนี่รอยสับรอยปีรอยแยะนะครับนะด้านหลังก็พี่ค่าแป้งเดิมๆคู่นี้ไปสามร้อยนะครับคู่นี้พี่นะสามร้อยบาทนะครับไม่ได้ให้รู้ไปดิเออไม่ได้ให้รู้ไปดิพี่นะครับคู่นี้ไปสามร้อยนะครับแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันอีกแล้วพี่คู่นี้ก็สามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับวัดเกตเนื้อสวยมากเจ็ดชั้นนิยมนะครับเนื้อแกร่งนะครับแกร่งอาจจะมีรอยปีรอยแยะนะครับแกร่งแบบอาจจะมีรอยปีรอยแยะพี่ดูเนื้อดิ นะพี่ดูเนื้อร่องรอยการเซ็ตตัวเห็นไหมเนื้อเขาขาวเขาใส นะครับเนื้อเขาขาวเขาใสก็พี่ดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมรอยปีรอยแยะร่องรอยการเซตตัวนะครับนะโอ้โหไงแกร่งมากทั้งแกร่งทั้งมวลสารเยอะนะครับทั้งแกร่งทั้งมวลสารเยอะครับพี่นะครับนะรอยรอยลั่นรอยปริรอยแยะรอยร้าวเห็นไหมนี่คือการเซตตัวแล้วเนื้อสวยมากเนื้อสวยมากเอาไปสามร้อยบาทหมายเลขห้านะครับวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมด้วยนะครับเจ็ดชั้นนิยมด้วยพี่นะครับหมายเลขห้าสามร้อยนะครับเขียนเลยนะครับนะเขียนให้เห็นเออเขียนให้เห็นเลยพี่นะครับหมายเลขห้าสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเดี๋ยวไปต่อครับพี่ยังไม่พอหรอกนะครับนะเดี๋ยวไปกันต่อ นะครับสำหรับ องค์ต่อไปนะครับนะองค์ต่อไปจะเป็นองค์นี้เลยนะองค์นี้เป็นเหรียญอาแปะนะเหรียญแปะโรงสีโอ้โหแล้วกรอบเก่ากรอบร้าวกรอบรั่นนะครับเออกรอบเก่ากรอบร้าวกรอบรั่นรุ่นหนึ่งด้วยนะครับเหรียญแปะโรงสีรุ่นหนึ่งก็พี่ดูตัวยันเนี่ย นะเป็นเนื้อทองเหลืองเหรอใช่ไหมโอ้โหพี่ดูค่าเผื่อเข้าไปเลยพี่ดูค่าเผื่อเข้าไปในซอสโอ้โหเป็นไงเต็มนะฮะนะเต็มเลยพี่ค่าเผื่อนะผมไม่เคยแกะเนาะเออก็ไม่เคยแกะเลยพี่มาแบบนี้ผมก็ให้แบบนี้เลยนะครับให้คู่ก็เหรียญนี้เลยนะครับให้คู่ก็เหรียญอาจารย์ฟั่นเลยเนี่ย อาจารย์ฟั่นก็สวย โอ้โหขึ้นเป็นเกล็ดก็ดีเลยไหม นี่พี่ดูเนื้อดิเป็นไงขึ้นมาเป็นเกล็ดก็ดีเลยนะครับนะดูง่ายสบายตานะครับดูง่ายสบายตาเลยพี่ดูดิ นะครับพระธรรมชาติอันนี้น่าจะเป็นรุ่น <coughs> นะครับรุ่นสามปีศูนย์แปด รุ่นสามคู่นี้นะสามร้อยนะครับเนี่ยเดิมๆให้เลยเนี่ยโหพี่อย่างคุ้มนะครับบอกตรงเลยอย่างคุ้มคู่นี้สามร้อยนะครับหาที่ไหนได้เออหาที่ไหนได้คู่สามร้อยนะครับคู่สามร้อยพระหน้าแบบนี้พี่นะครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วแล้วก็นะพี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เนื้อสวยครับพี่นะครับเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อแก่มวลสารนะครับเนื้อสวยมากดูความใสเนี่ย ความใสความแกร่งนะความใสความแกร่งร่องรอยมวลสารนะพี่นะนะครับเขาเรียกอะไรเศษเกสรนะพี่นะเศษก้านธูปเออเศษเกสรร่องรอยการยุบตัวนะครับนะของเนื้อพระเห็นไหม ร่องรอยการยุบตัวนะครับนะพระอาจไม่สวยพี่พัดได้ความคลาสสิกได้ความเก่านะครับได้ความมันเออนะครับนะสวยๆมากก็ไม่ดีนะครับได้ดูดิผมต้องแก่งแก่งเก่าๆนะพี่นะนะได้ความเป็นธรรมชาติเออได้ความเป็นธรรมชาติดูเนื้อด้านหลังนะครับมวลสารก็จะเป็นก้อนอยู่แล้วพี่ นะครับพี่ดูเนื้อด้านหลังไหมมวลสารก็จะเป็นก้อนก้อนก้อนอยู่แล้วเอางี้แล้วกันพี่นะครับองค์นี้นะพี่นะหมายเลขอะไรนะอันนี้หมายเลขหกขอสี่ร้อยนะครับหมายเลขหกสี่ร้อย ราคานี้นะครับนะหวานเจี๊ยบเออราคานี้พี่นะหวานเจี๊ยบนี่พระยังสวยนะครับไม่ใช่พระธรรมดาหมายเลขหกสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขหกเอาไปสี่ร้อยนะครับไปต่อดิพี่นะครับนะ องค์นี้เลยพี่สำหรับองค์นี้นะครับนะแข้งหมอนบางขุนพรหมครับพี่นะครับเจดีเล็กแข้งหมอนดูดูคาบกรุเนี่ยนะครับแค่ก้าวคาบกรุก็กินขาดแล้วดูเนื้อเนี่ยเออดูคาบกรุดูเนื้อเนี่ยนะครับแข้งหมอนบางขุนพรหมนี่ดูคาบด้านหลังเนี่ย ดูคาบด้านหลังนี่นี่คาบกรุเนี่ย สามร้อยนะครับสามร้อยนะพี่นะแข้งหมอนบางขุนพรหมเอาสามร้อยสามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับนะปิดตานะครับเป็นปิดตาโอ้โหพิมพ์ปั้นนะครับดูคาบทองยังอยู่เลยนะครับคาบทองยังอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับปิดตาพิมพ์ปั้นอือหือดูเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับนะคาบทองคงเดิมอ่าคาบทองคงเดิมครับพี่ปิดตาพิมพ์ปั้นนะพิมพ์ปั้นแล้วก็เอาไปคู่กับองค์นี้เลย <coughs> นะครับแบ่งปันให้นะแบ่งปันให้ครับพี่นะคู่กับหลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานเตี้ย หลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานเตี้ยนี่ดูกระแสเนี่ยนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับดูกระแสดูร่องรอยการหล่อโบราณนะครับหนองหลวงฐานเตี้ยนะครับอันนี้หลวงพ่อเดิมหนองหลวงกับพระปิตาสายวัดอาจจะเป็นหลวงพ่อแก้วหรือเปล่าพี่ออกวัดปากทะเลป่ะพิมพ์ปั้นเนี่ยสวยมาก นะครับเอาไปคู่ได้ผมให้นะครับสามร้อยแบ่งนะครับไหนๆจะแบ่งแล้วเออไหนๆจะแบ่งแล้วพี่แบ่งปันให้สุดๆไปเลยนะครับคู่นี้ไปสามร้อยนะครับใครไวใครได้นะนะครับใครไวใครได้องค์นี้ก็พี่ <coughs> นะครับองค์นี้เป็น พระท่ากระดานปะเนี่ยพี่เขาทรงเครื่องและสนิมแดงด้วย นะครับเขาทรงเครื่องและสนิมแดงด้วยพี่ดูเนื้อ เห็นไหม ทรงเครื่องและสนิมแดงนะครับอันนี้เกรดยาวนะครับองค์นี้เกรดยาวพี่ดูดิ นะครับทรงเครื่องสนิมแดงด้านหลังก็พี่เห็นไหม แดงเป็นจ้ำๆเลยแดงแดงแบบว่าเขาได้นะออกส้มๆนะครับเออแดงออกส้มๆก็มีแดงเป็นแบบว่าเขาได้แดงเลือดหมูก็มีโอ้โหแล้วพี่เอ้ยความสวยสักขนาดนี้นะครับนะความสวยสักขนาดนี้พี่ดูพิมพ์เนี่ย ใครจะอดใจไหวแล้วพี่เนี่ยถ้าถ้ากระดานเนี่ยพี่นะ เอาไปสี่ร้อยนะเอาไปสี่ร้อยองค์นี้นะครับสี่ร้อยแล้วก็ล็อกเก็ตนะสำหรับล็อกเก็ตอันนี้เป็นโอ้โหดูกรอบเนี่ยล้าวเลยเนี่ยเนี่ยกรอบเนี่ยดูกรอบเนี่ยแขวนกันจนล้าวอ่ะพี่คิดดูเนี่ยนะครับล็อกเก็ตปู่ทวดกับปู่ดูนะครับปู่ทวดปู่ดูไง นะครับไม่มีหรอกพี่นะครับนะนานนานนานๆจะหลุดมานะครับเออนานๆจะหลุดมาพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู สามร้อยเอาดูเส้นดูเส้นขนแมวเนี่ยโอ้พี่สวยมากนะครับสวยมากล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับเอาสามร้อยเอาใครไวใครได้อะนะครับใครไวใครได้แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับดูเนี่ยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเนื้อก้นคกนะครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จเนื้อก้นคกอะพี่ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าเนื้อเน่าใช่ไหมที่เขาเรียกกันอะนะสไตล์เนื้อเน่าก็จะแบบว่ายุบยุบยุบยับยุบยับยุบยับนะพี่นะนะครับเนื้อออกสไตล์นมข้นนะครับแล้วก็มีเม็ดมวลสารลอยอยู่ให้เห็นอย่างเด่นชัดเห็นไหม เห็นไหมนะครับจะมีเม็ดมวลสารลอยเห็นอย่างเด่นชัดครับพี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสไตล์เนื้อก้นคกนะครับเนื้อก้นคกโอ้โหเนื้อเก่ามากนี่ดูเนื้อเนี่ย ทั้งเก่าทั้งแก่งเม็ดมวลสารไม่ต้องพูดถึงพี่รอยเห็นอย่างเด่นชัดอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ประกอบไปด้วยเม็ดสีเขียวด้วยแล้วไม่มีจ้านะดูดิเหมือนเม็ดเขาเรียกเม็ดหยกอะดูดิ โอ้เนื้อเก่าจริงนะครับเนื้อเก่าและอันนี้เลี่ยมกันน้ำนะไม่ใช่ไม่ได้อัดยาอันนี้เลี่ยมกันน้ำพร้อมแขวนพร้อมใช้เลยพี่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยองค์นี้หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดเอาสี่ร้อยนะครับแบ่งปันนะครับใครไวใครได้เออใครไวใครได้พี่แบ่งปันนะนะครับหมายเลขเจ็ดเอาสี่ร้อย เลขเจ็ดเอาสี่ร้อยนะครับเจ็ดเอาสี่ร้อยแล้วก็แนวนั้นจะไปต่อสิพี่นะครับองค์นี้สำหรับองค์นี้นะพี่นะอยู่ในตลับเดิมๆเลยเลย อันนี้สวยดูรอยย่นเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้แกะเลยนะพี่นะมาแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้แกะเลยเอาเจ็ดร้อยนะเอาเจ็ดร้อยราคาเดียวเลยใครไวใครได้พี่นะครับใครไวใครได้หลวงพ่อปานนะครับเสือหลวงพ่อปานด้านหลังเป็นหนังสอเนี่ยแล้วมีตะกรุดด้วย เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนะใครไวใครได้เจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวพี่พร้อมตลับนะนะพร้อมตลับนะพี่นะนะครับมีเสือเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยยังแห้งเลยพี่เอ้ยนะ แห้งย่นย่นอ่ะพี่ดูฉ่ำไหมล่ะ อันนี้เสือพ่อปานพี่นะครับขอเจ็ดร้อยขอองค์เดียวขอแยกไว้นะครับแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ นะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูร่องรอยการเซ็ตตัวนะครับดูเนื้อดูความเก่าดูร่องรอยการเซ็ตตัวอันนี้วัดระฆังนะพี่นะนะครับพิมพ์วัดระฆังนะพี่ดูเนื้อเนี่ยดูช่วงอกเห็นไหมร่องรอยการยุบย่นของเนื้อหามวลสารนะครับนะพิมพ์ทรงสวยมากนะครับพิมพ์ทรงสวยมากด้านหลังครับพี่รอยปีรอยแยะเม็ดมวลสารนะครับรอยเอ่อรอยปูไต่รอยหนอนด้นต้องมีครับพี่รอยปีรอยแยะร่องรอยความเก่าและเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับหมายเลขแปด หมายเลขแปดสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันเลยพี่อันนี้อยู่ในกรอบทองไมคอนด้วยนะครับนะหมายเลขแปดนะครับขออนุญาตเขียนก่อนนะครับสามร้อยอ่าหมายเลขแปดเอาไปสามร้อยหมายเลขแปดสามร้อยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ